สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ สามสิบแปด พระราชกิจของพระเจ้าและพันธกิจของพระตรีเอกภาพ หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ข้าแต่พระตรีเอกภาพ องค์แสงสว่างรุ่งโรจน์และความสุข เอกภาพตั้งแต่แรกเริ่ม พระเจ้าทรงเป็นความสุขตั้งแต่นิรันดร เป็นความสว่างไม่สิ้นสุด พระเจ้าทรงเป็นองค์ความรัก พระบิดา พระบุตร และพระจิตเจ้า พระเจ้าทรงประสงค์อย่างอิสระที่จะแบ่งปันพระสิริรุ่งโรจน์แห่งชีวิตสุขสันต์ของพระองค์แก่มนุษย์ พระองค์พอพระทัยเช่นนี้ ตามที่ทรงพระดำริไว้ในพระบุตรสุดที่รักตั้งแต่ก่อนการเนรมิตสร้างโลก ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วที่จะให้เราเป็นบุตรบุญธรรม เดชะพระเยซูคริสต์เจ้าตามพระประสงค์ที่พอพระทัย นั่นคือทรงกำหนดจะให้เราเป็นภาพลักษณ์ของพระบุตร โดยโปรดให้เราได้รับจิตการเป็นบุตรบุญธรรม พระประสงค์เช่นนี้เป็นพระหรรษทานที่ประทานแก่เราแล้วก่อนกาลเวลา พระประสงค์นี้สืบเนื่องโดยตรงมาจากความรักในองค์พระตรีเอกภาพ พัฒนาต่อมาในงานเนรมิตสร้าง และเมื่อมนุษย์ตกในบาปแล้ว ก็ยังพัฒนาต่อมาตลอดประวัติศาสตร์ความรอดพ้น เมื่อทรงส่งพระบุตรและพระจิตเจ้ามาในโลกนี้ และพระศาสนาจักรก็ปฏิบัติพันธกิจนี้สืบต่อมา หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่ สองร้อยห้าสิบแปด แผนการกอบกู้ทั้งหมดเป็นพระภารกิจของพระเจ้าทั้งสามพระบุคคล เพราะพระตรีเอกภาพทรงมีพระธรรมชาติหนึ่งเดียวเท่านั้นฉันใด ก็ทรงปฏิบัติพระราชกิจหนึ่งเดียวกันฉันนั้น พระบิดาและพระบุตรและพระจิตเจ้าไม่ทรงเป็นสามจุดเริ่มแรกของสิ่งสร้าง แต่ทรงเป็นจุดเริ่มแรกหนึ่งเดียว ถึงกระนั้น แต่ละพระบุคคลก็ทรงประกอบพระราชกิจตามลักษณะเฉพาะของพระองค์ ดังนี้พระศาสนาจักรจึงประกาศตามอย่างพันธสัญญาใหม่ว่า พระเจ้าพระองค์เดียวคือพระบิดา สรรพสิ่งมาจากพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าหนึ่งเดียวคือพระเยซูคริสต์ สรรพสิ่งเป็นมาโดยทางพระองค์และพระจิตเจ้าหนึ่งเดียว สรรพสิ่งอยู่ในพระองค์ พระพันธกิจของพระบุตรผู้ทรงรับสภาพมนุษย์และพระพรที่พระจิตเจ้าประทานให้นั้นทำให้ลักษณะของพระบุคคลของพระเจ้าปรากฏชัดเจนเป็นพิเศษ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่สองร้อยห้าสิบเก้า แผนการกอบกู้ทั้งหมดซึ่งในเวลาเดียวกันเป็นพระภารกิจของทั้งสามพระบุคคล และเป็นพระภารกิจของแต่ละพระบุคคล แสดงให้เรารู้จักลักษณะเฉพาะและพระธรรมชาติหนึ่งเดียวของพระบุคคลทั้งสามได้ ชีวิตทั้งหมดของคริสตชนยังเป็นการมีส่วนร่วมกับพระเจ้าแต่ละพระบุคคลโดยที่ไม่แยกจากกันแม้แต่น้อย ผู้ที่ถวายพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาย่อมทำดังนี้อาศัยพระบุตรในพระจิตเจ้า ผู้ที่ติดตามพระคริสตเจ้าย่อมทำเช่นนี้เพราะพระบิดาทรงชักนำเขาและพระจิตทรงเป็นผู้ผลักดัน หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่สองร้อยหกสิบ จุดประสงค์สูงสุดของแผนการกอบกู้ทั้งหมดของพระเจ้าคือการที่สิ่งสร้างทั้งปวงเข้ามารวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระตรีเอกภาพอย่างสมบูรณ์ แต่ทว่าตั้งแต่บัดนี้แล้วเราได้รับเรียกมาให้พระตรีเอกภาพประทับอยู่ด้วย เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าผู้ใดรักเราผู้นั้นจะปฏิบัติตามพระวาจาของเรา พระบิดาของเราจะทรงรักเขา พระบิดาจะเสด็จพร้อมกับเรามาหาเขาและจะทรงพำนักอยู่กับเขา
ข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้า พระตรีเอกภาพที่ข้าพเจ้ากราบนมัสการ โปรดช่วยข้าพเจ้าให้ลืมตนเองอย่างสมบูรณ์ เพื่อจะวางตนในพระองค์ได้อย่างมั่นคงและมั่นใจ ประหนึ่งว่าวิญญาณข้าพเจ้าอยู่ในนิรันดรภาพแล้ว ขออย่าให้สิ่งใดมารบกวนสันติของข้าพเจ้า และดึงข้าพเจ้าไปจากพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้า ผู้ไม่ทรงเปลี่ยนแปลง แต่ขอให้เวลาทุกขณะนำข้าพเจ้าเข้าในพระธรรมล้ำลึกของพระองค์ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โปรดบันดาลให้วิญญาณข้าพเจ้าอยู่ในสันติ โปรดให้วิญญาณข้าพเจ้าเป็นสวรรค์ของพระองค์ เป็นที่ประทับซึ่งทรงรักของพระองค์ เป็นที่พักผ่อนของพระองค์ โปรดอย่าให้ข้าพเจ้าทอดทิ้งพระองค์ไว้โดดเดี่ยวที่นั่นเลย แต่ขอให้ข้าพเจ้าอยู่ที่นั่นกับพระองค์อย่างสมบูรณ์ ให้ข้าพเจ้าตื่นเฝ้าพระองค์อย่างสมบูรณ์ด้วยความเชื่อ กราบนมัสการพระองค์อย่างสมบูรณ์ มอบตนเองให้ทรงเนรมิตสร้างอย่างสมบูรณ์
สรุป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่สองร้อยหกสิบเอ็ด พระธรรมล้ำลึกเรื่องพระตรีเอกภาพเป็นพระธรรมล้ำลึกศูนย์กลางของความเชื่อและชีวิตคริสตชน พระเจ้าเท่านั้นอาจทรงเปิดเผยพระองค์ให้เรารู้จักได้ว่าทรงเป็นพระบิดา พระบุตรและพระจิตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่สองร้อยหกสิบสอง การที่พระบุตรของพระเจ้าทรงรับสภาพมนุษย์เปิดเผยว่าพระเจ้าทรงเป็นพระบิดานิรันดรและพระบุตรทรงมีพระธรรมชาติเดียวกันกับพระบิดานั่นคือพระบุตรทรงเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวในพระบิดาและพร้อมกับพระบิดา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่สองร้อยหกสิบสาม พันธกิจของพระจิตเจ้าซึ่งพระบิดาทรงส่งมาในพระนามของพระบุตรและพระบุตรทรงส่งมาจากพระบิดา คือทรงเปิดเผยว่าทรงเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกันกับพระบิดาและพระบุตร ทรงรับการถวายสักการะและพระสิริรุ่งโรจน์ร่วมกับพระบิดาและพระบุตร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่สองร้อยหกสิบสี่ พระจิตเจ้าทรงเนื่องมาจากพระบิดาเป็นอันดับแรก และเพราะพระบิดาประทานความเป็นอยู่แก่พระบุตรตั้งแต่นิรันดร พระจิตเจ้าจึงทรงเนื่องมาจากทั้งสองพระบุคคลร่วมกันด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่สองร้อยหกสิบห้า อาศัยพระหรรษทานของศีลล้างบาปเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต เราได้รับเรียกให้มามีส่วนร่วมชีวิตของพระตรีเอกภาพ การมีส่วนร่วมนี้ยังไม่ชัดเจนในแผ่นดินนี้อาศัยความเชื่อ แต่หลังจากความตายแล้วจะปรากฏชัดเจนจากแสงสว่างนิรันดร หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่สองร้อยหกสิบหก ความเชื่อคาทอลิกคือ เรากราบนมัสการพระเจ้าหนึ่งเดียวในพระตรีเอกภาพและกราบนมัสการพระตรีเอกภาพในเอกภาพโดยไม่นำพระบุคคลทั้งสามมาปะปนกันและไม่แยกพระธรรมชาติหนึ่งเดียวของทั้งสามพระบุคคล พระบุคคลของพระบิดาไม่ใช่พระบุคคลของพระบุตรและของพระจิตเจ้าแต่พระบิดาพระบุตรและพระจิตเจ้าทรงมีพระธรรมชาติพระเจ้าหนึ่งเดียวกันทรงพระสิริรุ่งโรจน์เท่ากัน และทรงพระมหิทธิภาพนิรันดรร่วมกัน หนังสือคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกข้อที่สองร้อยหกสิบเจ็ด พระบุคคลทั้งสามของพระเจ้าไม่ทรงแยกกันในความเป็นอยู่และไม่ทรงแยกกันในพระภารกิจที่ทรงกระทำด้วย แต่ในการประกอบพระภารกิจหนึ่งเดียวกันนั้นแต่ละพระบุคคลก็ทรงแสดงให้เห็นพระบุคลิกเฉพาะที่ทรงมีในพระตรีเอกภาพ โดยเฉพาะในพระภารกิจที่พระบุตรทรงรับสภาพมนุษย์และพระจิตเจ้าที่ประทานพระพรของพระองค์แก่มนุษย์
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า